มีดราม่าการเงินลูกหนังมาอีกแล้ว พรีเมียร์ลีกประกาศกฎใหม่ ห้ามขายทรัพย์สินให้ตัวเอง เพื่อแต่งบัญชีหนีกฎการเงิน ตั้งแต่ฤดูกาลหน้าจ้า สรุปคือ สโมสรจะเอาโรงแรม ศูนย์ซ้อม หรือแม้แต่ทีมหญิง ไปขายต่อให้บริษัทในเครือเดียวกัน แล้วบันทึกกำไรสวยๆ ไม่ได้อีกต่อไป เป้าหมายคือ โปร่งใสขึ้น แข่งขันยุติธรรมขึ้น ตัวเลขต้องมาจากรายได้จริง ไม่ใช่มายากลบัญชี ผลกระทบมาเต็ม ทีมที่เคยพึ่งช่องนี้ต้องรื้อโครงสร้างธุรกิจ ปรับการรายงานการเงิน และอาจชะลอแผนลงทุนบางอย่าง การประเมินมูลค่าทรัพย์สินจะถูกเพ่งเล็งมากขึ้น บอร์ดการเงินงานเข้า ตลาดนักเตะจะวัดกำลังจ่ายจากกระแสเงินสดจริง ทีมที่พึ่งดีลในบ้านอาจขยับตัวช้าลง มุมวิเคราะห์สั้นๆ กฎนี้ตัดทริกบัญชีครีเอทีฟลดความได้เปรียบที่ไม่แฟร์ทำให้ทีมกลาง-เล็กมีลมหายใจมากขึ้น แต่เส้นแบ่งว่าอะไรคือธุรกรรมปกติกับขายให้ตัวเองยังชวนถก คาดว่าฤดูกาลหน้าจะมีดราม่าอุทธรณ์กันสนั่น สรุปปีหน้ามีไม่ใช่แค่ วี เอ อาร์ ในสนาม แต่มี วี เอ อาร์ ห้องบัญชี ใครตัวเลขไม่นิ่ง เตรียมโดนเช็คยาวๆ